สวัสดีนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนวิธี crack เกมกันก่อนอื่นนะเข้าไปไมคอมแล้วเข้าไปที่ไดรฟ์ที่เราลงเกม ไลท์แผ่นไว้แล้วก็เข้าไปไฟล์ crack กดเข้าไปไฟล์นี้ ก็ก๊อปไฟล์นี้มา ค่ะจากนี้จากนั้นเข้าไปไฟล์เกมที่เราเกมไว้ หาเกมที่เราลงไว้ Saintrowthethird เข้าไปกด paste กดข้างบนหมดเลยนะ จากนั้นลองเข้าเกมให้เข้าที่ไฟล์ ถ้าเป็น Saintrowthethird ให้เข้าที่ไฟล์ Saintrowthethird ดี เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่ง อี เอ็กซ์ อี นะฮะ ไม่ทำให้มันเข้ามาอ่าทำแล้วนี่ What the เข้าไปไฟล์เกมนะฮะ แค่นี้เกมก็เล่นได้แล้วครับ ง่ายมาก สวัสดีนี้ลาก่อน สวัสดีครับ